ตอนนี้นะครับน้องณิชากำลังเตรียมตัวนะครับ เป็นนักกีฬาคนถัดไปนะครับ วันนี้น้องณิชาขี่พี่ปลาวาฬนะครับ ก็ครั้งแรกเลยนะครับ กับการลงสนามนะฮะก็เรามาดูว่าจะมีความตื่นเต้นประหม่าหรือว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ร่วมลุ้นไปด้วยกันนะครับ พ่อตื่นเต้นกว่าครับบอกเลย
นะครับ พันธารานะครับนะครับจากชมวิวนะครับ ที่สามน้องชัญญานะครับบิลีฟนะครับจากฮอสเฮเว่นนะครับ ที่สองนะครับ น้องนัทนิชานะครับกับม้าปลาวานนะครับจากมอเตอร์โพลิสหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับแล้วก็ผู้ชนะเลิศนะครับคุณนะครับชยากรนะครับกับม้าโอลาฟนะครับจากฮอสเฮเว่นนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเชิญพี่เอ็มนะครับพี่เอ็มอยู่ไหมครับ
นิชา นิชา นิชา
อ่ากดไลค์อ่าโอเคครับเสียงตบมือให้น้องๆด้วยนะครับสวัสดีนะครับม้าแม่เรา